ชื่อว่ามีหลายคนเคยเจอครับการเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนเนี่ยกลายเป็นเรื่องยากซะเหลือเกิน แต่แคมเปญตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนความกลัวและความเขินอายเนี่ยให้กลายเป็นความมั่นใจสุดตึงไปเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ADADDICT มาเล่าให้ฟังครับแคมเปญนี้นะครับเป็นของแบรนด์ทิชชู่อันดับหนึ่งของประเทศอังกฤษอย่าง Andrex นะครับที่พวกเขาได้ค้นพบว่า 76%ของนักเรียนที่อังกฤษเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน เพราะว่าพวกเขานะครับรู้สึกเขินอายและก็กลัวถูกล้อเลียนนะครับจนสุดท้ายเนี่ยจะต้องอดกลั้นเอาไปปล่อยที่บ้านโอ้บอกเลยว่า insight นี้นะครับก็มีความคล้ายๆกับบ้านเรานิดหนึ่งนะตอนที่ผมอยู่มัธยมเนี่ยผมก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนเหมือนกันเพราะว่ากลัวถูกเพื่อนแกล้งแคมเปญนี้นะครับก็เลยเล่าถึงนักเรียนคนหนึ่งครับที่เขาเนี่ยเผลอผายลมออกมาในห้องเรียน และในขณะที่เพื่อนๆนะครับกำลังจับจ้องมาที่เขาเนี่ยเขาได้มองเห็นเจ้าหมา Andrex ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ จากนั้นนะครับเด็กชายคนนี้เลือกที่จะหยิบทิชชู่ของ Andrex นะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำอย่างภาคภูมิใจ และตลอดทางไปเข้าห้องน้ำนะครับเพื่อนๆในห้องเนี่ยก็ปรบมือเพื่อนๆในโรงเรียนตลอดทางเดินเนี่ยก็ปรบมือแล้วก็สรรเสริญเขาราวกับเป็นฮีโร่เลย นี่เป็นโฆษณาที่สามารถช่วยเสริมความมั่นใจในกรณีดังกล่าวให้กับเด็กๆ ได้ดีมากๆ และยังสามารถส่งผลไปถึงสังคมในโรงเรียนได้จริงครับ แถมยังสามารถเปลี่ยน insight ที่เป็นแง่ลบแบบนี้นะครับให้กลายเป็นการสื่อสารเชิงบวกได้ดีมากๆ แถมยังสร้างคุณค่าให้แบรนด์ได้เยอะสุดๆไปเลย